ท่า all four position ค่ะ หายใจเข้า downward facing dog ค่ะ ตั้งส้นเท้าค่ะ ออกแรงมือผลักพื้นแกนกลางกระชับโด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน ขยับเท้าซ้ายขวาซ้ายขวาค่ะ ผลักหน้าท้อง ดึงหน้าท้องไปขึ้นหาเพดานนะ แล้วค่อยๆกดส้นเท้าลงหาพื้นทีละข้างค่ะ โด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน กดหัวไหล่ห่างหูนะ ค้างไว้ในท่านี้สักสามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะ พักในท่าที่สะโพกสักสามถึงห้ารอบลมหายใจ ขยิงส้นเท้าค่ะ ซอกเข่ามาตรงกลางระหว่างมือค่ะค่อยเข้าก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าค่ะ ก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาค่ะ โก่งหลัง เอามือ จับศอกฝั่งตรงข้ามค่ะ อยู่ในท่าตุ๊กตา ห้อยหัวค่ะ ใครอยากจะโยกขึ้นโยกลงก็ได้นะคะ ให้รู้สึกว่าร่างกายท่อนบนของเราทิ้งลงไปหาพื้นค่ะ ใครอยากจะอยู่นิ่งๆก็ได้นะ เอา option ที่ตัวเองรู้สึกโอเคนะ โค้งลำตัวขึ้นมาค่ะค่อยคลายแขนออก หลังบนหลังกลางหลังล่างค่ะ อยู่ในท่าตาดาสนะค่ะ หมุนแขนไปด้านหลังค่ะ เก็บแขนข้างลำตัว จากนั้นจัดฐานค่ะ จะเลือกยืนเท้าชิด หรือเท้ากว้างเท่าช่วงสะโพกก็ได้นะคะ โคนขาเข้าหากันค่ะ กดส้นเท้าหาพื้นค่ะ ให้เรายืนอย่างมั่นคงนะ สูดลมหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว อีกหนึ่งรอบลมหายใจค่ะ เพิ่มการจดจ่อด้วยการทำสมาธินะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวให้ได้ตลอดระหว่างฝึกนะคะ หายใจเข้ากวาดแขนขึ้น ประกบมือกึ่งกลางศีรษะแล้วมองตามมือแอนสะโพกไปด้านหลังค่ะ ให้ ลำตัวแอนโค้งค่ะ ส่งมือพับลำตัวลงหาข้อเท้าค่ะ ใครตึงมากงอเข่าช่วยนิดนึงได้นะ ยืดหลังขึ้นทาง flat back ค่ะ เอามือแตะหน้าแข้งค่ะ คืนหลังขึ้นมาครึ่งทางค่ะ ถ้ายุ่งมือเป็นรูปถ้วยค่ะ ถอยเท้าขวาไปด้านหลังไกลๆ ให้เข่าซ้ายเป็นมุมฉากค่ะ วางเบี่ยงเท้าขวา สี่สิบห้า องศาค่ะ สะโพกสองข้างสองข้างหันตรงด้านหน้าค่ะ กระชับแกนกลางให้ดีค่ะ จากนั้นดันลำตัวขึ้นมาสวิงสองแขนขึ้น ยืดขึ้นขนาดใบหูค่ะ นับลบหนึ่งค่ะ สะโพกหันตรงไปด้านหน้านะ ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆดึงข้อศอกกลางออกไปทางด้านข้างค่ะ ยืดอกแอนค่ะ แล้วเหยียดแขนคืนกลับไปสู่นักรบหนึ่งค่ะโถมตัวไปทางด้านหน้า สี่สิบห้า องศาค่ะแล้วส่งแขนขนาบข้างลำตัวค่ะ มาแล้ว หายใจเข้าดันลำตัวตั้งตรงค่ะ แล้วเอามือจับศอกฝั่งตรงข้าม ดันลำตัวขึ้นหาเพดาน โถมตัวไปทางด้านหน้าค่ะ ดึงแขนขนาบข้างลำตัวค่ะ ดึงลำตัวขึ้นมาค่ะ หายใจออกเอามือจับศอกฝั่งตรงข้ามแล้วแอนหลัง กลับมาตรงกลางค่ะส่งแขนขึ้นหาเพดานแล้วดึงแขนขนาบข้างลำตัว หายใจเข้าครั้งต่อไปเหยียดแขนยก แล้วคลายค่ะปลดมือวางข้อเท้าซ้ายค่ะ ลากเท้าเท้าขวาขึ้นมาค่ะ เอามือจับข้อศอกฝั่งตรงข้ามแล้ว เบ้าอีกรอบค่ะ คลายมือค่ะใช้มือเป็นรูปถ้วย ล้างไปด้านหลัง โน้มลำตัวไปด้านหน้าสู่ท่าแพลงค่ะ เข่าอกคางวางพื้นค่ะ สไลด์ก้น ยกหน้าอกขึ้นลากหลังเท้าค่ะ ท่างูนะ หมุนวนหัวไหล่ ดึงข้อศอกเข้าหาตัว ค้างไว้ สาม สอง หนึ่งลดลำตัวลงช้าๆค่ะ เอามือที่วางข้างอกประสานด้านหลังค่ะ รอบที่สองดันลำตัวดันศีรษะยก ถวายเตะขาสองข้างลอยขึ้นมาค่ะเหมือนมีใครดึงกำปั้นดึงขายกขึ้นนะ กระชับก้นต้นขาด้านหลังค่ะ พุ่งปลายเท้าไปทางด้านหลังอีกหนึ่งรอบลมหายใจค่ะ คลายค่ะ เอามือวางข้างอกค่ะ ยกสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ กดหัวไหล่ห่างหูนะคะใครที่ส้นเท้าแตะพื้นไม่ได้ย่ำเท้ารอก่อนได้นะ ก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ วางเข่าซ้ายลงก่อนได้นะ ให้สะโพกอยู่ที่ตรงกะเอ่อขนาดกับฝ่ามือเนาะแล้วค่อยยกเข่าซ้ายขึ้น เฉียงเท้าซ้าย สี่สิบห้า องศาแล้วด้านลำตัวขึ้น ส่งสองแขนยกขึ้นหาเพดานหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว ขาขวาต้อง สี่สิบห้า องศานะคะ หายใจเข้า ค่อยๆเอามือจับ ศอกฝั่งตรงข้ามแล้วเปิดอกเชยค้างขึ้น หายใจเข้า พนมมือยกขึ้นหาเพดาน ลำตัว สี่สิบห้า องศาแล้วส่งแขนขนานกับลำตัวค่ะ ยกลำตัวขึ้น นักรบหนึ่ง เอามือจับศอกฝั่งตรงข้ามแอนหลังเชิดหน้าขึ้น โถมตัวไปทางด้านหน้าค่ะเก็บศอกข้างลำตัวค่ะ อีกครั้งนึงค่ะส่งสองแขนยก นักรบหนึ่งค่ะ จับศอกฝั่งตรงข้ามแอนหลังเชิดหน้าขึ้น หายใจเข้าโถมไปทางด้านหน้า สี่สิบห้า องศาค่ะ แล้วเอาแขนขนาบข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกพับลำตัวลงเอามือค่อมเท้าทั้งสองค่ะแล้ว ก้าวเท้าซ้ายคุ้มเท้าขวาค่ะเอามือจับข้อเท้าแล้วพับลำตัวลงมิทนาสนะ จับขึ้นมาแฟลตแบ็ก แล้วโก่งหลัง ยกลำตัวขึ้นมาค่ะ ส่งมือประนมกึ่งกลางหน้าอกค่ะ ค้างไว้ตรงนี้สักสามรอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะ สำรวจร่างกายให้ทั่วๆนะคะ ว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างเนาะตอนนี้เนาะ จากนั้นไปต่อนะคะ หายใจเข้ากวาดกวาดแขนขึ้นส่งมือประกบเหนือศีรษะหายใจออกก้มพับตัวจากข้อต่อสะโพก บิดเข่างอศอกสำหรับใครที่ตึงนะ ยืดตัวขึ้น flat back ค่ะคือหลังครึ่งทาง พยุงมือเป็นรูปถ้วยถอยเท้าขวาไปด้านหลังให้ไกลค่ะ ถอยเท้าขวาขึ้นมาเป็นนักรบหนึ่งอีกครั้งค่ะ ดันลำตัวขึ้นมาส่งสองแขนขึ้นมาค่ะขนานใบหูค่ะ เข่าซ้าย สี่สิบห้าองศานะหาจุดหนึ่งจุดในการโฟกัสนะ กดส้นเท้าขวาให้มั่นคงเอาไว้ค่ะ อีกหนึ่งรอบลมหายใจค่ะระหว่างค้างท่าต้องหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ กวาดมือไปทางด้านหลังค่ะ เอามือประสานบิดไปทางด้านหลังเชิดอกแอนหายใจเข้า หายใจออกก้มพับเอามือประสานกันไว้ด้านหลังแล้วก้มพับตัวลงค่ะ สวิงกำปั้นข้ามศีรษะไปค่ะ สามรอบลมหายใจค่ะทิ้งศีรษะลงหาพื้นเยอะๆนะ ใครไม่ไหวประสานมือด้านหลังไม่เป็นไรนะวางมือลงด้านในขาซ้ายเพื่อประคองตัวได้นะเลือก option ที่ตัวเองไหวนะ เพียงพอแล้วกระชับแกนกลางค่ะดันลำตัวขึ้นกลับมาค่ะคลายแขนออกค่ะ ส่งมือเท้าเอวค่ะ บิดตัวไปทางยาวของเสื่อค่ะเท้าขวาแล้วขอบเท้าขนานกันกับขอบเสื่อค่ะ ยืดตัวยืดหลังค่ะกางแขนเท่าช่วงไหล่ หายใจออกฉุดมือซ้ายให้พุ่งทะยานล้ำปลายเท้าไปค่ะ ลดมือซ้ายไปแตะที่ต้นขาค่ะ ไม่แตะที่เข่านะเดี๋ยวจะปวดเข่านะคะ สวิงแขนขวาวาดวงกลมเหยียดยืดขึ้นหาเพดาน ส่งตามเออส่งตามองตามมือขวาค่ะผลักสะดือไปทางด้านหน้าเล็กน้อยเหมือนมีกำแพงให้เราพิงด้านหลังเลยนะ ค้างไว้ค่ะ คือลำตัวดันกลับมาตรงกลางค่ะ ลดมือขวาแตะไปที่ต้นขาค่ะ แล้วเอนลำตัวไปทิ้งไป ที่ต้นขาขวาค่ะแขนขนานใบหูค่ะ รู้สึกยืดลำตัวด้านซ้ายแล้วหายใจสาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ ตั้งแขนออกค่ะ จากนั้นมือเท้าเอวค่ะ ปรับท่าซ้าย กลับเข้ามาค่ะ โถมลำตัวพับไปทางด้านหน้าค่ะพับจากแกนกลางลำตัวนะเอามือวางที่พื้นค่ะ เช็คระดับฝ่าเท้านะคะว่าพอดีไหมเนาะถ้ากว้างไปก็ขยับเข้ามาถ้าแคบไปก็ขยับออกมานิดนึงนะคะ ปรับฐานขาฐานมือดีแล้วค่ะ เอามือซ้ายวางดิ่งตรงกับใบหน้าค่ะ ค่อยๆบิดตัวหันแล้วส่งแขนขวาเปิดขึ้นหาเพดานค่ะ ใครไหวเอามือเอื้อมไปจับกับหน้าขาซ้ายค่ะมือขวาจับหน้าขาซ้ายหายใจเข้าหายใจออกกลับมาค่ะ ทีนี้เอามือขวาวางแทนมือซ้ายแล้วส่งมือซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วอ้อมแขนซ้ายไปจับกับต้นขาขวาค่ะมองข้ามหัวไหล่ ซ้ายไปนะ เหมือนเราจะบิดหัวไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดานนะ โถมน้ำหนักหาปลายเท้านะอย่าให้ก้นย้อยไปด้านหลังนะ คลายค่ะ ส่งแขนกลับมาคู่กันค่ะ หายใจเข้าครึ่งทางค่ะแปดแบ๊หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆหมุนข้อมือเข้าหาลำตัวแล้วเดินมือไปด้านหลังค่ะ เราจะดิ่งศีรษะลง หาพื้นเพิ่มเนาะ เดี๋ยวเดินมือไปหาไปใต้ขาเลยเหมือนเราจะมุดไปอยู่ใต้ขานะอยู่หว่างใต้หว่างขาเลยนะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆคลายกลับมาค่ะ ยกลำตัวแฟตแบ๊ เอามือจับ เอวค่ะค่อยๆโก่งหลังยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆขึ้นนะเดี๋ยวหน้ามืดนะ เอาขาประคบชิดติดกัน สะบัดแขน สะบัดขา เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย